เผยรายชื่อนะคะ Top 1000 Instagram Influencer ในประเทศจีนค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเล่าถึง 1,000 นะคะ ก็คงจะไม่ไหวค่ะ ขอเล่าแค่ Top 5 ละกันนะคะ และแน่นอนค่ะว่าใน Top 5 นั้นนะคะ ก็มีน้องลิซ่า blackpink ค่ะ ติดอยู่ใน 1 ใน 5 นั้นด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่า Top 5 นะคะ มีใครกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่นะคะ อันดับที่ 1 ค่ะ ก็เป็นของ Taylor Swift นะคะ และก็ตามมาด้วยนะคะ อันดับที่ 2 ค่ะ เป็นของน้องลิซ่า blackpink นะคะ ส่วนอันดับที่ 3 ค่ะ เป็นของ G-Dragon นะคะ และก็อันดับที่ 4 ค่ะ เป็นของเฮียหวังนะคะ เฮียแจ็คสันหวัง GOT7 นั่นเองค่ะ ส่วนอันดับที่ 5 ค่ะ เป็นของ IU นะคะ แหม เป็นไงคะ Top 5 นะคะ แต่ละคนนะคะ ก็มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะ ในประเทศจีนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีมากเลยนะ ที่น้องลิซ่า blackpink นะคะ เปิด IG มาแค่ 2 ปีนิดๆนะ ก็ติด Top 5 กับเขานะคะ อยู่ในอันดับที่ 2 ด้วยนะคะ แถมยอดผู้ติดตามนะคะใน Instagram ของเธอค่ะ ก็มีผู้ติดตามนะคะมากถึง 35 ล้านกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็นับว่าอยู่ในอันดับที่ 13 นะคะ ในระดับเอเชียอีกด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะก็ใกล้นะคะจะขยับจาก 35 ไปเป็น 36 ล้านแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวค่ะ ใกล้จะฉลองนะ แอดว่าภายในวัน 2 วันนี้ค่ะ น่าจะได้ฉลองให้กับน้องลิซ่านะคะ และนี่ก็เป็นค่ะ Top 5 นะคะจาก 1,000 IG นะคะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะในประเทศจีนค่ะ ก็น้องลิซ่าค่ะอยู่อันดับที่ 2 นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะเป็นภาพน่ารักน่ารักของเธอนะคะ ที่เป็นช่างทำเล็บเนาะเขาเอามาโพสต์ลงใน IG ของเขานะคะ แอดเห็นก็เลยเอามาให้ดูค่ะ แหมเล็บยาวๆเลยนะ น่าจะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนที่ถ่าย MV How You Like That นะคะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยน้องเขาก็ไว้เล็บปกติแล้วก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะคะก็เอามาให้ดูค่ะ รูปภาพสวยๆนะคะ ก็ยังไงก็กดติดตามช่องเราไว้ค่ะ อีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวก็จะได้นะคะ ฉลองนะคะ ยอดผู้ติดตามให้เธอค่ะ เพราะว่ากำลังจะแตะ 36 ล้านในเร็วๆนี้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า